มีผู้ใดเคยเล่นเนี่ยครับอ่าครับแล่นแล้วครับเนี่ย รถก้อด้ายพลังงานเทียมครับ สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับวันนี้สิมาเพาะ พาย้อนความทรงจำในวัยเด็กครับ เนื่องจากสมัยก่อนนะครับ สี่สิบปีที่แล้วครับ การสื่อสารหรือการคมนาคมยังลำบากครับของเล่นก็หายากครับ ซึ่งบ้านหนองฮีก็เป็นที่นิยมกันก็คือหยิบผ้าครับ สิ่งที่เหลือจากหยิบผ้าคือก้อด้ายครับมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด ของเล่นครับรถก้อด้ายพลังงานเทียมครับ นิยมกันมากเลยครับนี่มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับ อย่างแรกครับนี่เราได้ก้อด้ายมาครับ เราต้องมาผ่าด้านข้างครับ นี่ครับเพื่อจะล็อกแบบนี้ครับ ล็อกบ่ให้ หนังยางอยู่ข้างในครับมันอันนี้ วัสดุก็มีดังนี้ครับ หนึ่งครับก้อด้ายไม้จิ้มฟัน เทียน แล้วก็ หนังยางที่เฮาจากถุงกับข้าวทั่วไปครับแกะมาแล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นครับ นี่ ก่อนอื่นครับ เราต้องผ่าหม้องนี้เพื่อสิล็อก ล็อกเอ่อหนังยางไม่ให้มันเดินตามครับผ่าตรงกลางนะครับ ผ่าก็ต้องค่อยๆระวังนะครับระวังบาด นี่ครับเอาลองบ่ต้องเลิกแข้งก็ได้ครับ เอาก็เบิ่งจากขนาดไม้จิ้มฟันครับ สองด้านครับ ก็กะว่าให้มันล็อกไม้จิ้มฟันอยู่นะครับ เอาไม้จิ้มฟันแทกเบิ่งครับ หักเลยครับ ล็อกเบิ่งครับ อยู่แล้วครับตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งครับเขาก็ ตัดเทียนครับ เขาก็กาเบิ่งไงมัน เนี่ยมันหล่นก้อด้ายครับอยู่จากประมาณซ้ำนี้ หลังจากเราตัดแล้วเราก็ต้องมาเฮ็ดร่องครับร่องให้มันอยู่ โอ้นี่เทียนแตกครับทันไหมครับ ตัดเทียนนี่ต้องระวังเลยครับมันมักแตกครับ หักเอาเลยครับ แทกเบิ่งครับ ใหญ่มันหล่นครับนะ หลังจากนั้นเราก็มาซอร่องครับเพื่อสิให้ไม้จิ้มฟันมันอยู่พอดีครับ นี่ โอ้ยไม้ ไม่เสียลูกชิ้นครับ นี่ครับนี่มันอยู่ร่อง หลังจากอยู่ร่องแล้วเราก็ มาใส่หนังยางครับเทคนิคการใส่หนังยางครับ เราต้องเอาใส่หัวไม้จังซี่ครับ นี่ครับ ยางใส่หัวไม้ก่อน แล้วเราก็เบิ่งทางทางนี้ครับสอดออกมา ลองสั่งกะยัดจังซี่เลยครับ นี่ พอยัดเข้าแล้วโผล่มานิดนึงครับ เอานี่ใส่ก้อนครับ ไม้จิ้มฟันที่เราเฮ็ดไว้ นั่นขึ้นมา มันเข้าร่องครับ แล้วก็เหลือทางนี้ครับนี่เราเคี่ยวจังซี่ก็ได้ครับ หลังจากเราเคี่ยวแล้วเราก็เอาเทียนใส่ครับ มันอยู่ตรงกลางสิครับ นี่ นี่เราก็ได้แล้วบัดที่นี่เราก็หมุนครับ หมุนเบื้องหนังยางเราดึงจังซี่ได้ครับต้องหมุนหลายๆรอบครับ หมุนจนตึงมือครับ หลังจากหมุนแล้วเราลองแล่นเบิ่งครับบัด นี่แสดงว่าหมุนบ่ทันหลายครับเราต้องหมุนอีกครับเนี่ย กับเทียนหม้องนี้มันบ่ทันลื่นครับเราก็ต้องขัดให้มันมอนก่อน ครับอีกอย่างหนึ่งต้องเบิ่งดีครับทางนี้มันหลุดบ่นะ หมุนอีกครับ ปล่อยเบิ่งบัด ผืนบ่เรียบ ยังบ่ทันได้ครับ นี่ครับหมุนเบิ่งครับ อ่ะครับแล่นแล้วครับนะ นี่ ขันส่วนหมูเห็ดสมัยก่อนนี่ครับสามารถนำมาแข่งกันได้ครับ นี่แล่นแล้วครับ พลังงานธรรมชาติครับ สีที่นี่แบบออกโตแบบยกล้อครับตรงหมุนได้หลายครับ ครับ เพราะพื้นดิปกติเอาไปแล่นในดินครับ นี่ มีผู้ใดเคยเล่นเนี่ยครับสำหรับผู้ใดเคยเล่นหรือเฮ็ดหยังผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ